สวัสดีค่ะ เราจะตอบคำถามกันนะคะ คำถามแรกบอกว่าในบทที่สวดมนต์ว่า ภารา หะเว ปัญจักขันธา ในคำกล่าวว่าภารานิเขปนังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข ของหนักที่กล่าวกับการสลัดของหนักหมายความว่าการสลัดความยึดในขันธ์ห้าไม่ได้หมายความถึงการสลัดวัตถุทรัพย์สินเงินทอง สลัดร่างกายเรากับคนรอบข้างใช่หรือไม่ พระพุทธเจ้ามิได้หมายให้เราทำตัวเป็นคนจนไร้ญาติขาดมิตร ว่าเป็นความสุขของพระอริยเจ้าใช่หรือไม่ แต่ให้เราเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสภาวะ และคลายความยึดในขันธ์ห้าในอารมณ์ต่างๆแบบนี้ เข้าใจถูกหรือผิดอย่างไร รบกวนอาจารย์ช่วยแนะด้วย ใช่ค่ะ เพราะว่า ในบทสวดเนี่ยที่ท่านบอกว่าขันธ์ห้าเนี่ยคือกายกับใจของเราเนี่ยเป็นภาระอันหนัก เพราะอะไร เพราะเราไปคิดว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นของเราไงคะ ที่ถ้าเปิดครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเราไปถึงเนี่ยท่านบอกว่า ทำอุปาทานขันธ์ห้าให้เป็นขันธ์ห้าตามธรรมชาติ คือให้เราเห็นขันธ์ห้ากายกับใจของเราเนี่ยนะคะเป็นชิ้นส่วน เพราะกายเนี่ยมันมีอันเดียวคือรูป ใจเนี่ยมันแบ่งเป็นอาการสี่อาการ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมคะทีนี้ รูปกายเนี่ยบางทีเขาก็เรียกว่า กายสังขาร ใจเนี่ยเป็นจิตสังขาร เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดคำว่าสังขารเนี่ย เขามักจะหมายความถึงจิตสังขารเขาก็ไม่คิดว่าเป็นกายนะคะ ทีนี้สังขารเนี่ยคือร่างกายเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นก้อนเดียวกัน มันเป็นส่ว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 นมาจากอาหารที่เรากินเข้าไป ที่ท่านบอกว่ากายเนี่ยมันคือดินน้ำลมไฟ แต่ว่า กายเนี่ยมันสัมผัสกับโลกข้างนอก มันมีตา มีหู มีจมูก มีปาก มีอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็อายตนะภายใน อายตนะภายนอก ตามันก็คู่กับแสงหรือรูป แต่มันต้องมีประสาท ถ้าเผื่อมีตาแล้วก็มีรูปอยู่เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเผื่อ จักขุวิญญาณมันไม่ทำหน้าที่เนี่ยมันก็บรรจบกันไม่ได้มันก็ไม่เกิดการกระทบมันก็ไม่เกิด ทำให้เรามีความรู้สึกขึ้นมาใช่ไหมคะทีนี้ใจเนี่ยมันเหมือนอยู่ในถ้ำมันอยู่ข้างในตัวเรามันไม่เห็นหรอกมันไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายหรอกค่ะแต่ว่าเมื่อ กายมัน มี จักขุวิญญาณแล้วมันก็เกิดพอเห็นรูปอันนี้มันชอบมันไม่ชอบเนี่ยมันทำให้ใจเราเนี่ย รู้ถึงตรงนั้นมันก็มีเวทนาขึ้นมานะคะ เวทนาอันเนี้ยมันก็คือเป็นอายตนะ ของใจทีนี้พอเวทนามันไปสัมผัสมันรู้มันก็เกิดความชอบความชังความยึดความผลักไส มันถึงได้เป็นอุปทาน เพราะว่าใจของคนเราเนี่ย มันจะมีกิเลสมันจะมีอวิชชาอยู่ในนั้นอยู่แล้วและอวิชชาเนี่ยมันก็จะทำให้ ถ้าเราอยากเราโลภเราก็จะมี ตัณหาถ้าเราไม่ชอบเราก็จะผลักไสก็เป็นพยาบาท นะคะ เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่า ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นภาระอันหนักสลัดทิ้งเสียเป็นความสุขแต่ไม่ให้เราสลัดไอ้ ร่างกายจิตใจเราทิ้งไม่ใช่ว่าให้เราทำเหมือนอย่างกับว่าเราไม่มีร่างกายจิตใจแต่ว่าให้เราคลายความยึดอย่าไปยึดว่ามันเป็นของเรา เพราะท่านบอกแล้วไงว่า ถ้าเผื่อเราจะตกกระแสเป็นอริยบุคคลเบื้องต้นเนี่ยเราต้องละสักกายทิฏฐิเพราะเราคิดว่านี่เป็นกายเรากายเรา พอเรายึดว่าเป็นกายเราปุ๊บเนี่ยมันหนักทันทีเลย แต่ถ้าเผื่อเราที่ท่านอาจารย์สิงห์ทองบอกอะบอก ไปพิจารณาดูว่า ทำอุปาทานขันธ์ห้าที่เป็นดวงรังของทุกข์ให้กลายเป็นขันธ์ห้าตามธรรมชาติคือแทนที่เราจะไปยึดบอกว่า อี ขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นของเรา ใช่ไหมคะมันเป็นของเราพอมันยึดว่าเป็นของเราปุ๊บเนี่ย ที่เราจะไปคิดว่าอีร่างกายเรามาจากอาหารคือดินน้ำลมไฟเนี่ย มันไม่ใช่ของเราอะ เราไปขอยืมสมบัติของโลกนี้มา ถ้าเผื่อทุกคนขันธ์ห้านี้เป็นของเราปุ๊บเราตายไปเนี่ยเราขอเอาไปเท่ากับหัวแม่มือเรา ป่านนี้ไม่เหลือโลกแล้ว แต่ว่า เราเอาไปไม่ได้ถึงเราจะลากร่างกายนี้ยังไงนะพอหมดลมหายใจแล้วเราก็ต้องกองทิ้งไว้ที่นี่แล้วมันก็เน่าเปื่อยผุพังดินมันก็กลับไปเป็นดินน้ำมันก็ไปเป็นน้ำลมไฟนี่มันอันตรธานไปเลยเราจับมันไม่ทันนะคะ ท่านถึงบอกว่า อุปาทานขันธ์ห้า มันเป็นรวงรังของทุกข์เพราะมันหนักแล้วมันก็ทำให้เราเสียดายตายไม่ลงปะงาปะงาบอยู่นั่นแหละอะไรสารพัดอย่างเนี้ยค่ะสลัดเป็นทิ้งเสีย เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพอ เรามีอวิชชา อวิชชาอยู่ในใจเราเนี่ย ไอ้ในอวิชชาเนี่ยมันก็มีกิเลสอยู่ในนั้นคือ เราถึงได้เกิดอุปทานไปเห็นว่าอีร่างกายเนี่ยมันเป็นของเราไงคะ เราถึงบอกว่าตัวกูของกู แก่ก็ไม่ยอมแก่ไปย้อมผมซะ ดินกาขึ้นก็ไปดึงซะ มันก็เลยเป็นเรื่องยุ่งยากมากแต่ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกอย่างนี้เนี่ย คนที่ปฏิบัติตามท่านเนี่ยอย่างพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งเนี่ยท่าน สั่งช่างตัดผมท่านเอาไว้ว่าถ้าเผื่อวันไหนเห็นผมท่านงอกสักเส้นหนึ่งให้บอกท่านนะ วันหนึ่งพอท่านไปที่จะไปตัดผมเนี่ยช่างตัดผมก็บอกว่า มหาบพิตร พระเกศาของท่านเนี่ยงอกเส้นหนึ่งแล้วนะท่านก็บอกถอนมาให้และระหว่างที่ ช่างตัดผมตัดผมให้ท่านเนี่ยท่านก็ถือไอ้เส้นผมที่มันงอกเนี่ยพิจารณาอยู่ตลอดพอกลับไปถึงวังก็เรียกลูกชายใหญ่มาแล้วก็ บอกนี่ผมพ่องอกแล้ว ลูกชายก็บอกโอ้พ่อยังแข็งแรงอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้ พ่อตั้งปณิธานไว้แล้วว่าถ้าวันไหนที่ผมพ่องอกเนี่ยแสดงว่า แก่แล้วภาระอันหนักที่ดูแลแผ่นดินดูแลคนอื่นคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าละ เจ้าต้องมารับหาไป พ่อจะเข้าป่าไปภาวนาคราวนี้เป็นเรื่องที่จะต้องดูแลจิตใจตัวเองและให้มีที่พึ่งที่อาศัย เนี่ยค่ะสมัยก่อนเขา ขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนัก วางทิ้งวางทิ้งหน้าที่อะไรอะไรอะไรจบละเราทำครบถ้วนบริบูรณ์ละ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ให้ทิ้งร่างอันนี้ทิ้งพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงให้หมดไม่ใช่ค่ะเราก็ยังมีอยู่แต่เราไม่ยึดว่าอีร่างกายอันนี้เป็นของเรา มันอย่างกับที่ ศีลห้าปรมัตถ์อะที่เขาบอกว่า เขาไม่ต้องไปวัดหรอกเพราะว่าเขาไม่มีเวลาที่จะทิ้งภาระหน้าที่ความเป็นแม่บ้านไปได้ใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่ง ที่เราจะไม่ไปเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นๆให้เขาทุกข์เดือดร้อนจนกระทั่งเขาถึงตายไปเนี่ย ทำยังไงก็คือ พอ เรารักษาลมหายใจของเราเพราะลมหายใจของเราถือว่าเป็นกายละเอียด ของเรา ถ้าเผื่อเรารังแกกายละเอียดของเราเราก็จะไปรังแกกายละเอียดของคนอื่นเขาได้เพราะฉะนั้นเราจะคอยดูถ้าเผื่อ เราทำงานหน้าที่ความรับผิดชอบของเราทั้งวันเนี่ยลมหายใจของเราเนี่ยเป็นลมหายใจที่ดี มันสงบอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้รู้สึกเลยว่าเราหายใจลำบากหรือมีเสียงดังหรือว่า อะไร ใช้ได้เราไม่ได้ ผิดศีลข้อหนึ่งที่ไปทำให้ สิ่งอื่นสิ่งมีชีวิตอื่นๆเดือดร้อนแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเกิด ใจของเรามีกิเลสขึ้นมาเป็นต้นว่าเราโลภหรือเราโกรธเนี่ยค่ะ สังเกตสิลมหายใจเราโลภอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่โกรธเนี่ยโอ้โห เรารู้สึกหน้าอกเราเล็กไม่ถนัดใจเลยบางทีงี้หายใจจนกระทั่งรู้สึกมันเจ็บไปหมดเลยแล้วมันก็แน่นหน้าอกไปหมดเลย อันนั้นแหละคือเราเริ่มละรังแก ตัวเราเองเพราะฉะนั้น พวกแม่บ้านพวกนี้เนี่ยค่ะเขาทำงานทำการอะไรเนี่ยเขาก็จะคอยสังเกตลมหายใจเขาถ้าลมหายใจเขาเป็นอย่างนี้อยู่ เขาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าลมหายใจเขาเกิดผิดปกติเนี่ยเขาต้องหยุดงานที่กำลังทำแล้วก็มาเริ่มต้นตามลมหายใจเขาเอาสติเสียบให้มันชิดกับใจเขาเลยเพื่อที่ว่ากิเลสมันจะแทรกเข้ามาไม่ได้ทีนี้พอ สติมันอยู่กับใจชัดเจนอย่างนั้นเนี่ยค่ะไอ้ลมหายใจที่มันเปลี่ยนไปมันก็เริ่มกลับเป็นปกติก็ทำงานอย่างเดิมเอาสติคีบใจให้จดจ่ออยู่กับงานตกลงหน้าที่ความรับผิดชอบก็ไม่ได้เสียไปใช่ไหมคะแล้วกิเลสมันก็หลุดไปเข้ามายุ่งวุ่นวายไม่ได้แต่ถ้าเราไม่ระวังอย่างนี้เนี่ยพอเราโลภอยากได้อะไร ลมหายใจเราก็วิปริตแปรปรวนไปหมดเลยไอ้หน้าที่การงานของเราก็เจ๊งไปเลยเพราะเราไปติดกันอยู่ตรงนั้นหรือโกรธขึ้นมานี่โอ้ทะเลาะวิวาทกับเขาจนกระทั่งมันอะไรไปวอดไปเลย เนี่ยค่ะทีนี้ถ้าเผื่อเราเข้าใจตรงนี้ว่าขันธ์ห้ามันหนักนะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมันเกิดมีวิปริตวิปลาสอย่างนี้กิเลสมันเข้ามาครอบงำแล้วมันง่าบหัวเราไปเนี่ยเราต้องเอามันออกไปให้ได้และเราต้องเป็นอิสระของเราเราถึงจะอยู่ในโลกนี้ด้วยความสงบผาสุกร่มเย็น ตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดูครูบาอาจารย์จะบอกว่า ทำอุปาทานขันธ์ห้าที่เป็นรวงรังของทุกข์เนี่ยให้กลับมาเป็นขันธ์ห้าตามธรรมชาติ เพราะว่ามีตัวอย่างที่บอกว่ามีสมัยพุทธกาลนะคะพระองค์หนึ่งท่านพิจารณาตัวท่านด้วยความเป็นของสกปรกอะ และเสร็จแล้ว ตอนนั้นตอนเช้าท่านพิจารณาและก็ถึงเวลาที่จะมาฉันจังหันใช่ไหมคะท่านก็รู้สึกว่า ท่านไม่สามารถยกใจเนี่ยให้มันเป็นธรรมขึ้นมาได้เพราะว่า ร่างกายเราสกปรกหน้าเราก็หลุมขี้ทั้งนั้นเลยขี้ตาขี้หูขี้มูกขี้ ฟัน ขี้ปากขี้ฟันนะคะแล้วก็สกปรกเหลือเกินทีนี้พอท่านนึกอย่างนั้นเนี่ยแล้วท่านจะมาฉันจังหันเนี่ย มันยังยกใจให้พ้นจากตรงนี้ไม่ได้ท่านก็เลยคลุ้มคลั่งขึ้นมาท่านก็เลยเผลอสติเอามีดโกนที่สำหรับโกนผมอะค่ะมาเชือดคอตัวเอง แต่ความที่ท่านเคยปฏิบัติอยู่เนือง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 พอเลือดออกมาเนี่ยท่านก็ได้สติบอกโอ้พระพุทธเจ้าบอกร่างกายของเราก็ไม่ใช่ของเราเพราะว่ามันก็เหมือนต้นไม้ที่มีนกหนูมีอะไรมาอาศัยอยู่ในร่างกายเราก็มีทั้งเชื้อโรคดีๆที่มันช่วยย่อยอาหารที่มันเป็นประโยชน์กับเราหรือก็มีอะไรต่ออะไรมันอาศัยอยู่เหมือนอย่างกับต้นไม้อะนะคะ แต่ท่านไม่ได้ ขาดสติท่านก็นึกบอกว่าตอนนี้เรายังมีลมหายใจอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพลิกจิตของเราเนี่ยให้พิจารณาเป็นธรรมได้ก่อนที่ลมหายใจจะหมดไปเราก็พ้นจากไอ้บาปที่เรา เหมือนฆ่าตัวตายอะนะคะ ทีนี้พอท่านคิดอย่างนั้นได้เนี่ยท่านก็นึกบอกว่าเออจริงนะ ร่างกายเราเนี่ยก็เหมือนกอบัวเพราะพระพุทธเจ้าชอบเปรียบเทียบว่าใจเราเนี่ยเหมือนดอกบัวที่ถ้าเผื่อเราดูแลดีๆแล้วเนี่ยไอ้ดอกบัวเนี่ยมันก็จะบานขึ้นรับแสงพระอาทิตย์คือหมายความว่ามันจะเป็นอรหันต์ ท่านก็เลยนึกบอกว่าอ้าวถ้าเผื่อร่างกายเราเนี่ยไม่เป็นของสกปรก เอาแช่ไว้ในน้ำกลั่นเนี่ยมันก็ไม่มีอาหาร ไอ้ของสกปรกเนี่ยมันก็คือปุ๋ยที่ราก กอบัวมันดูดขึ้นมาจากดินก็เป็นอาหารทำให้มันเกิดดอกได้และดอกนี้ก็โตขึ้นจนกระทั่งบานรับแสงอาทิตย์ได้ นี่ก็เหมือนกันร่างกายเราก็ต้องสกปรกโสโครกอย่างเงี้ยถ้าเผื่อร่างกายเราสะอาดอยู่ในน้ำกลั่นนะ มันไม่มีอาหารมันก็อยู่ไม่ได้มันก็ต้องตาย เพราะฉะนั้น เราก็เหมือนต้นไม้อะแต่เราไม่ได้มีรากที่มันดูดเอาปุ๋ยจากดินเอาน้ำจากดินมัน รากอากาศเราใส่เข้าไปสิเพราะฉะนั้นอีร่างกายเราเนี่ยมันก็เหมือนถุงพลาสติกอะเพราะสังเกตดูพอครูบาอาจารย์ให้กรรมฐานขนผมเล็บฟันหนังจบที่หนังไม่ได้ว่าไปหมด32ชิ้นส่วนใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะหนังเนี่ยมันจะห่อทุกอย่างเอาไว้ทำให้อยู่เป็นรูปทรงเป็นร่างกายเราถ้าเผื่อไม่มีหนังเหรอมันก็หล่นเลี่ยราดไปหมดแล้วก็ พอเรากินอาหารเข้าไปมันไปคลุกกับน้ำย่อยไปอะไรมันก็เหมือนอย่างกับไอ้ของที่เราอ้วกออกมาค่ะเราก็ไม่ไหวละหรือมันจะเป็นอุจจาระแล้วมันยังไม่ได้ถ่ายออกมานะมันก็เหม็นเน่าสกปรกจะฉี่ออกมาจะอะไรมันแย่เลยเพราะฉะนั้นหนังเนี่ยมันหลอกเอาไว้ท่านอาจารย์สิงห์ทองบอกว่ามันเหมือนถุงพลาสติกที่แหมมองดูสวยแล้วก็เอาสีไปแต้มมัน ไปเขียนหน้าเขียนตาเขียนปากอะไรต่ออะไรแล้วก็นึกว่าเราสวยซะเต็มประดาจริงๆอะนะลงถ้าเผื่อมันทะลุหรือมันรั่วออกมาเนี่ย เราก็ไม่เอาแล้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้แหละที่ท่านบอกว่าขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนัก อย่าไปยึดอย่าไปคิดว่าเป็นตัวเราของเราเพราะโดยมากเรามีนี่ของเรา ร่างกายอันนี้ของเรานะคะคิดว่าสวยซะเต็มประดาเพราะฉะนั้นให้ทิ้งมันไป ให้ ละสักกายทิฏฐิ อันนี้เป็น ความยึดอย่างหยาบก่อน และยังไม่จบจนกว่าเราจะไปทิ้งมณะตอนสุดท้ายได้แล้วก็ถึงจะทิ้งอวิชชาได้ ทีนี้ถ้าเกิดเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนหมายว่าไม่ได้หมายความว่าเราต้องสละทรัพย์สินเงินทองสละร่างกายเราหรืออะไรอะไรที่เป็นตัวเราของเราไม่ใช่ สลัดความยึดนะคะที่ไปยึดว่าอันเนี้ยเป็นเรามันหนัก พอไปยึดแล้วเนี่ยสังเกตสิคะโอ้ยพอเราไม่สบายหน่อยตายแล้วเดี๋ยวจะแย่เดี๋ยวจะอย่างนั้นอย่างนี้แย่ไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดครูบาอาจารย์ท่านปวดเหรอ ธรรมโอสถภาวนา ทำให้ใจมันเบาแยกแยกแยกไอ้เวทนาออกไปจากเราซะให้ได้ เนี่ยค่ะถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็จะเข้าใจคำที่บอกว่า ขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนักอย่าไปแบกไปหามัน เหมือนที่หลวงพ่อชาท่านบอกอะค่ะไม้ท่อนนึงมันหนักเหลือเกิน เราวางลงแล้วมันจะหนักไหม ก็เนี่ย ขันธ์ห้าเราอย่าไปแบกมันว่าเป็นตัวเราเป็นของเราวางมันทิ้งเอาไว้ เพราะว่าถ้าเผื่อ วางมันเอาไว้พอกิเลสมันเกิดขึ้นมาเราก็บอกว่า เราไม่ได้แบกมันนี่มันก็ไม่หนักสิคะแต่ถ้าเราแบกมันเอาไว้เนี่ยมันก็ขม้ำหัวเราแล้วมันก็ทำให้เรา พอเราไม่ชอบเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันหนักไปหมดเลยแล้วเราก็ทำยังไงอะ ไอ้ กิเลส มันก็เข้ามาพอกิเลสมันเข้ามามันก็ทำให้เราเกิด ยึดมีชาติมีภพมีอะไรต่อมาซึ่งถ้าเกิดเราคิดอย่างนั้นเนี่ยแต่ละขณะแต่ละขณะที่เราอยากอะไรขึ้นมาแล้วมันก็เกิดละถ้าเกิดเราตัดได้เดี๋ยวนั้นมันก็ดับวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราโอ๊ยเกิดดับไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติแล้ว คิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอีกหน่อยเราก็ไม่กลัวว่ามันจะตายจริงๆอะค่ะเพราะว่าเราซ้อมตายทุกวันทุกวันวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งแล้วแล้วเราก็รู้สึกเบาสบายถ้าเมื่อไหร่เราวางมันเราก็ไม่หนักใช่ไหมคะเราก็สบายแต่ถ้าเรายึดเมื่อไหร่ว่าอุ้ยนี่ตัวเรานะเจ็บก็ไม่ได้นะ แก่ก็ไม่ได้นะ เป็นอะไรหน่อยนึงก็ไม่ได้เราก็หนักไปหมดเลยแล้วเราก็จะไปบังคับให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการซึ่งมันไม่เป็นหรอกเราก็บังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นถูกแล้วค่ะที่เราบอกว่าให้เราคลายความยึดในขันธ์ห้า ในอารมณ์ต่างๆแต่ไม่ใช่ว่าให้เราไป ทิ้งมันซะ ไม่ให้มันกินข้าวไม่ให้มันนอนพักจนกระทั่งมันแย่เพราะถ้าเผื่อมันแย่ใจของเราที่เราจะภาวนาหรือเราจะทำให้มันสงบมันก็ไม่สงบค่ะ แล้วก็ทรัพย์สินเงินทองเราก็จำเป็นจะต้องใช้ถ้าเราไม่มีเลยไม่มีบ้านช่องอยู่ไม่มีทรัพย์สินเงินทองจะไปซื้ออาหารกินเราจะอยู่ยังไงล่ะคะ ท่านไม่ได้บอกให้ทิ้งอย่างนั้นค่ะ แต่ท่านบอกว่าให้เรา พอมีตามได้ตามที่เราหาได้ไม่ใช่ว่าเราไปโลภแล้วก็วิธีหาของเราผิดศีล เราไปเอาของที่ไม่ใช่ของเราแล้วก็ไปเอาของเข้ามาอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะคะแต่ให้เราหาด้วยความถูกต้องตามทำนองครองธรรม เนี่ยค่ะ คืออย่าไปยึดอย่าไปแบกหามว่าอีร่างกายอันนี้เป็นของเรามันเป็นสมบัติของแผ่นดินพอเราหมดลมหายใจแล้วเราก็ต้องคืนเขาเราก็ต้องเอาเป็นปุ๋ยคืนแผ่นดินแผ่นฟ้าแผ่นน้ำอันนี้ไป นะคะ